ก็ search ทาง Facebook เจอก่อนครับ แล้วก็ดูผลงานทาง YouTube ก็ เห็นบอกประสิทธิภาพดีก็เลยดูรายละเอียดไล่มาเรื่อยๆครับ ตามเน็ตตามอะไร ไฟเตือนขึ้นมา ก็เอาไปเช็คที่ศูนย์ก็เขาก็บอกแบตไฮบริดก็เริ่มหมด ก็มีปัญหาตรงแบตไฮบริดครับ ไฟเตือนก่อนครับ อันดับแรก
อัตราการเร่งรู้สึกว่า
อืม ดีขึ้นนะอาจารย์
เอ่อแตกต่างกับเมื่อเช้าที่ตอนมาใช่ไหมครับ
แล้วก็เบรก
เบรกจะหนึบขึ้น
เบรกทำงานเร็วขึ้น
จะสั้นขึ้น
สั้นขึ้น
ระยะระยะก็จะกระชับขึ้นครับผมเบรก
อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่ บอกแบตมีปัญหาคือเหยียบมันจะหน่วง แล้วเสียงเครื่องเวลาเร่งจะเสียงเราจะรู้เลยว่ามันอั้นมันเหยียบไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้พอเปลี่ยนมามั่นใจมากเวลาเวลาเราเหยียบ ก่อนหน้านี้คือถ้าแซงไม่มั่นใจนี้มันมันมันกลัวมันหนืดเกินแซงไม่พ้นแบบนี้ครับ มันจะอันตราย ก็บริการดีครับ ทีมช่าง อาจารย์หัวหน้าช่าง แล้วก็ทุกคนก็ดูทำงานกันแบบให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับ รายละเอียดของรถเราเราก็ต้องใส่ใจกับมันนะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็ศึกษาความรู้แต่ละอย่างที่จะไม่ทำให้มันเป็นมากขึ้น เพราะว่าอย่างกรณีแบตไฮบริดถ้ามันเริ่มรวน ส่วนอื่นที่เกี่ยวกับการแปลงไฟของมันมันจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากไปนะครับ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยครับ ใส่ใจกับมันนะครับ ประมาณนี้